วันนี้ก็จะมาเล่นมาครับ จิจะเจ้า ว่า นะครับวันนี้ เล่นโอเมเนตเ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 ตอีกแล้วนะครับ มันไม่ได้อยู่ในหน้านี้นี่ อ้าวแล้วกูก็นิ่งมาหน้านี้เอา ทำไมมันโหลดช้าจัง เงียบ เอาไม่โหลด เร็วๆพี่ เร็วๆเร็วๆพี่มาครับ เมื่อไหร่จะได้เล่นกดเล่นมารอเป็นตั้งนานแล้วนี่แหละได้แล้ว ดึงเมาส์ <coughs> แล้วก็ อุ้ยเมาส์หายเอ้าเวนเล่นไม่ได้แล้วทุกคนเวน แล้วครับ เวนแล้วทุกคนเอาเมาส์กลับมาแล้ว เฉียบเอ้าเวนเมาส์หาย เฉียบกลับมาแล้ว อุ้ยเมาส์หายกลับมาแล้วอุ้ย โอเคโหลดแล้วอย่าปัญญาอ่อน ไม่ให้โหลดหรอก อุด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  เอาบล็อกหินอุด <coughs> เอาบล็อกหินละลาย <coughs> อะไรอ่ะ <coughs> โปรดลองรีสตาร์ท สวยงามอ่ะ เรามาเล่นแบบซีอะไรดีทุกคนเล่นซีเลยผมไม่ได้ไลฟ์นะก็ถามทุกคนไม่ได้ ตั้งชื่อโลกว่า หมู่บ้าน กำลังเลือกภูมิประเทศ โอ้ยโย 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 มันก็จะขึ้นว่าเพลงอะไรบ้างครับเพลง อัปเดตใหม่ครั้งนี้ก็ไม่แย่นะ ยุงเยอะแต่แถวนี้ ปรับระดับเสียงก่อน เปิดไหม อ้าว ผมต้องออกหาหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวทำไมผมอัดคลิปเป็นปลาไป3 นาที อันนี้ไม่ อันนี้ ไม่มีเวลา โอเคมาต่อเมื่อกี้เสียงน้องผมนะ ว้าวหญ้าเหม็นตียากเลย แต่ว่ายุงเยอะจริงๆนะ ว่าไปเข้าฤดูฝน แล้วไงก็ยุงก็ออกมาแบบเนี้ย มาหาดูดเลือดอะไรแบบนี้ หาควายเอ้ยไม่ใช่ ต้นไม้แห่งความเก่า ไม้แบบเอกกลายเป็น โต๊ะคราฟนะ แล้วก็โอ้ผมคราฟผิด แล้วก็ แท่งไม้ ก็ ขับขวาน อุ้ยพั่วนี่ไม่ใช่ คือผมกะว่าผมจะมาเล่นซีดหมู่บ้านเนาะ เพื่อจัดการโอเมนนะ แต่ว่ายุงเยอะจริงๆ เดี๋ยวเชื่อเวอร์ชันนี้ไม่ค่อยมีหมู่บ้านละ มันหายากนะ ผมกะว่าประเด็นผมจะออกจากที่นี่เนาะเพราะมันเป็น <coughs> เกาะที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ออกเดินทางกัน Let's go ออกเดินทาง อันนี้พื้นที่น่าจะโล่งไหม ใช่แล้ว นี่คือพื้นที่ที่ผมต้องการ ขุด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  ใช้ creative mode ไม่ได้นะ ไม่มีโหมดสร้างสรรค์ มี3ตัวให้พอดี ดีครับเตียงไว้นอน จัดบอเด็ดจัดบอเด็ด เฮ้ยเจอหมู่บ้านแล้วครับขอ เราก็ต้องเจอพี่เบิ้มอยู่แล้วถ้ามาหมู่บ้าน ขอปล้นอาหารหน่อยโอ้ก็มีอ่ะก็ถือว่าไม่แย่นะ ซึ่งผมจะอยู่ในหมู่บ้านนี้ละกันเอาเป็นว่า ก็อันนี้มัน EP ที่1เนาะ พระขังตีเล่นเลย ยอก ยอกทุกคนยอก มันไม่เป็นความจริงโจรมันยังไม่มาบุกอันนี้น่าจะทางอะไรเนี่ย ตกไปแล้ว คือมันมี blacksmith ไหม คือมันมี blacksmith ไหมที่เนี่ย มันมี blacksmith ไหมวะ blacksmith อะ มันไม่มีนะดูดูดูแล้วดูดูดูอะ ดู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 อะไร กูถามดูดูดูอะไรถามตัวเอง โอ้มีบ่อลาวาด้วยแต่เลือดเราจะหมดแล้ว ผมอัดกี่นาทีเนี่ย ต้องดูเวลาด้วย เดี๋ยวอัดเกิน นาทีผมก็ลงคลิปไม่ได้อีก ถ้าผมกระโดดอีกนะผมตาย อ่ะ กินขนมปัง ไม่อิ่ม ผมอยากได้เหล็กแต่ผมไม่อยากจัดการพี่เบิ้มเนาะ หยอกหยอก แต่เลือดมันก็เพิ่มให้น้อยอยู่ดี สุดท้ายถ้ามัวแต่เล่นแบบนี้ผมก็ต้องขุดหินอยู่ดีอะ เดินมาก็เจอฐานเลย บ้านนี้น่าจะไม่มีฟาร์ม ต้องการอีก ต้องการเตาเผาครับ เอาเผาครับ เมื่อกี้ผมครับนี่ได้แล้วนี่เตาเผาแบบนี้ นี่ได้แล้ว เตาเผาแบบหุงอาหารไวกว่าเดิม ที่เหลือรอครับ ชาวบ้านพวกนี้มันโง่นะ มันไม่มีอาชีพไปทำเลย ก็ โอ้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปก่อนนะครับ ผมอัดเกินนาทีอะบาย